เน้นทางฝั่งไอทีเป็นหลักในกลุ่มเป็นหลักใช่ไหม
ครับผม
โอเค
ได้เดี๋ยวเราจะมา
แต่เรายังไม่โปรโมทเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีคนเข้ามาดูเราจะเห็นเฉพาะคน
ใช่โอ้ยเยอะเยอะแล้วนะครับตอนนี้เมื่อกี้80คนแล้วนะ
80 คนแล้วล่ะฮะสวัสดี 80 คนด้วยนะฮะ
ดูสด ในฝั่งของ YouTube ตอนนี้ยังขึ้นยังไม่รู้เนี่ยเช็คแป๊บหนึ่ง
ครับ
แต่ฝั่ง Facebook เมื่อกี้มา80คนแล้วฮะ
สวัสดี 80 คนด้วยครับผมรีเซ็ตฮะ
80 ชีวิต
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันยาวๆเลยถูกไหมครับ
คิดถึงการ์ดจอคิดถึง NVIDIA เดี๋ยวมันสโลแกนนี้ป่ะเรา
ใช่ไหม
NVIDIA มันเคยมีสโลแกนไหม
NVIDIA มีไหมมันเคย
ไม่มี
มีไหมไม่มีอะครับ
10 นี่ไง perfect 10
Perfect โอเค
10
อ้อสวัสดีครับใน <coughs> YouTube ตอนนี้ก็40ชีวิตละ
ครับ
เดี๋ยวผมเปิด
อันนี้คือกล้อง
อันนี้คือกล้องที่เห็นนะครับ เดี๋ยว
สวัสดีครับผม รีเซ็ตมัน delay ใช่ไหม
ดีเลย์ประมาณ
2 ชั่วโมง
น่าจะนานไปนะครับ2 ชั่วโมงโอ้โห ใน YouTube ตอนนี้ก็100 กว่าคนแล้วฮะ
โอเคครับ
ใช้ได้ ผมว่ารอ กันอยู่อ่ะโอเค
โอเคฮะ
ภาพเสียงชัดเจน
โอเค
ได้เลย
อันนี้กด 99 สาธุกันยังครับ
99สาธุ
เรากำลังประกอบเก้าอี้ DX Racer เลยนะ
ใช่แล้ว
แฟนๆ ADBIG นะ
นะฮะ
99 สาธุกันหน่อยไหม
เดี๋ยวผมไป วันนี้มาแบบนัวๆผมไปดื่มน้ำนิดนึงยังงงๆอยู่เลยว่าเฮ้ยเก้าอี้มาได้ยังไง
มาแบบนัวๆโอเค คือเรื่องของเรื่องคือเราบอกทาง NVIDIA บอก ADBIG ว่า
จะมาเยี่ยมใช่ไหม
จะแวะมาเยี่ยม
ผมไม่ได้ป่วยนะ
ไม่ได้มาป่วย
<laughs> ไม่ใช่
เยี่ยมที่แปลว่า good good
Good
good yeah
นะครับ
good ที่แปลว่าเยี่ยมฮะ
ครับผม
ก็บอกเอ้ย ADBIG ไม่เคยดู ADBIG ทำงานเลยแวะมาทำงานหน่อยจริงๆคือหาเรื่องมาแจกของฮะ
แอบเซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับ
แอบเซอร์ไพรส์นะฮะ
สวัสดี
ข้อหาที่ ADBIG มาช่วยตอบคำถามในกลุ่ม
ใช่ก็ใครที่ยังไม่ได้ร่วมกลุ่มเดี๋ยวผมไปพิมพ์
เราเปิดกลุ่มมากี่เดือนแล้วนะ
กลุ่มน่าจะประมาณสองเดือนได้ไหม 2-3 เดือน
2 เดือนครับ12 หรือ 14 กันยานี่แหละประมาณนี้
เดี๋ยวผมไปแชร์ชื่อกลุ่มก่อน เพราะว่าบางคนยังไม่รู้เนาะว่าแบบถ้ากลุ่มเนี้ย ถ้าใครไปช่วยหรือว่า เขาเรียกโอ้นี่อะไรเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็
เป็น
เขาเรียกอะไรกระจับใช่ไหม
ใช่ฮะเป็นกระเป๋าเก็บเงิน
ใช่ปะ
ยี่ห้อ DX Racer นะฮะ
นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมไปแชร์ในกลุ่มด้วยดีกว่า
ครับผม ครับ
ลืมไปเลยเดี๋ยวแชร์ก่อนนะฮะ เพราะอะไร
นี่คุณยังไม่โพสต์โปรโมทในกลุ่มให้ผมใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวโพสให้ฮะลืมฮะปกติยิงเข้าตัวเองแล้ว
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยโอเคเดี๋ยวโปรโมทให้แล้วก็เดี๋ยวมาประกอบเก้าอี้กัน
โอเคฮะ ครับผม
โอ้ ชัดเจนชัดเจน GeForce ใครที่อยากจะไปร่วมกลุ่มของ NVIDIA ก็ไปร่วมกันได้ที่ GeForce Community นะฮะ
อันนี้เป็น Hand Cooper Hand Cooper
นั่นก็คือ
คู่มือ
คู่มือนั่นเองนะฮะ
Hand Cooper
Cooper แปลว่าคู่
ครับผม Hand แปลว่ามือใช่ครับ
แฮนด์แปลว่ามือ
เรา
<laughs> มีมุกหรือเปลือกหอยครับ
เป็นแค่ ลมมันผ่าน
โอเคนะ
แค่ลมบางเบาก็ปลิว
เอาไปแชร์ในนอกจากกลุ่ม GeForce แล้วไปแชร์ที่ไหนไหมครับหรือว่าแค่นี้พอเนาะ
ไม่ต้องครับ เราอยากให้คนในกลุ่มได้เห็นเฉยๆว่า
ว่านี่คือของจริง
นี่คือการตอบแทนอย่างสาสม
สุดยอดนะครับ
สำหรับคนที่ช่วยตอบกลุ่มมาเป็นเวลา2 เดือนนะ
สุดยอด
แล้วเราก็แค่มาบอกทุกคนว่า เอ้ย ตอนนี้มันมี การ์ดจอรุ่นใหม่ นี่ฮะ การ์ดจอรุ่นใหม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้เป็น
ของพรีเมียม
Insert
คือ
Insert บอร์ดไม่ใช่ละ
Surfboard ซึ่งเตรียมจะเอาไปแจก ไม่แจกหรอก ไม่แจกหรอกเอ็นแฟนอ่ะ ไม่แจกหรอกคนที่ช่วยตอบคำถาม
เดี๋ยวผมแปะลิงก์
อุตส่าห์ทำมาแล้วเนาะ
GeForce เอาไว้ อ่ะใครที่อยากจะไปร่วมกลุ่มก็ดูใต้คอมเมนต์นะ มันจะมีลิงก์อยู่จะแปะให้ใน YouTube ให้ด้วยแล้วกัน
ไม่เราบอกว่าเราไม่อยากให้คนร่วมกลุ่มนะ ถ้าคุณไม่ใช้การ์ดจอ NVIDIA
ใช่ไหม
ล้อเล่นนะฮะ
ร่วมได้เผื่อ
ร่วมได้แต่เราอยากให้
เป็น community ของทาง NVIDIA เนาะ
คนที่ใช้การ์ดจอเรา
จริงๆ หรืออาจจะคนที่กำลังจะคิดจะซื้อ ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ก็ไปศึกษาข้อมูลได้เพราะในกลุ่มนี้มีกูรูเยอะแยะมากมาย ทุกด้านเลยนะครับ
ครับ ครับ
ทุกด้าน
อาบอบนวด
อ่ะใช่เหรอ <laughs> โอเคนะฮะผมปล่อยให้คุณรีเซ็ตนี่
ประกอบ
อยู่คนเดียวนานแล้ว ผมไม่ช่วยแล้วดีกว่ามัวแต่นั่ง
ไปนะฮะแกะไปประกอบไป
สำหรับมีคนทวงถามรายการผมด้วยรายการจัดให้นะครับ เดี๋ยวมีนะครับ เดี๋ยวมีกำลังถ่ายอยู่นะฮะ
รีเซ็ตมาถ่วงเวลาเฉยครับเพราะ
ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวมีให้แน่นอน
พัง schedule ทุกสิ่งทุกอย่างของแอดบิ๊กสิ้นเชิงครับ
ครับผมมา เริ่มกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวหา hand couple แป๊บนึง
คู่มือนะครับ
อีกอันนึงอ่ะมันต้องมีอีกแผ่นหนึ่ง hand couple มันมี2แผ่น ช่างมันเราหลับหูหลับตาประกอบไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้ยผมว่าระดับฝีมือระดับนี้แล้ว
ฮะ
ยังไงก็ได้
รีเซ็ตเลิกการช่าง
จริงๆผมว่าไม่ต้องประกอบหรอก นั่งอย่างนี้เลยก็ได้ครับเนี่ย นั่งไปเลย
ดีเหรอเอากล่องรองไหมเอากล่องรองไหม
<laughs>
โอเคมา ไม่อยากให้เห็นว่าประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงให้แอดบิ๊กถ่ายรูปโชว์แฟนเพจ
อืม ทีละชิ้นทีละชิ้นเลย
วันนี้อัดรายการจัดให้จะได้มีเก้าอี้เท่ๆออกรายการ
ใช่ครับ จริงๆผมถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยสงสัยต้องอัดใหม่อีกรอบ
ต้องอัดใหม่แล้วล่ะฮะถ้างั้นฮะ นี่ถ่ายตอนต้นรายการไงสวัสดีครับท่านผู้ชม
แล้วก็ไปค่อยไปตัดเอาอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อได้เลยฮะ
ใช่ฮะ
เก้าอี้ผมไม่คิดมาก่อนว่าผมจะได้นั่งเก้าอี้ gaming เก้าอี้เกมเมอร์แบบนี้นะฮะ ปกติก็จะนั่งแต่พวก Office Mate อะไรอย่างนี้ เพราะว่า
ครับผม
ลำพังก็ไม่มีปัญญาซื้อเหมือนกัน <laughs> เพราะราคาก็ใช้ได้โดยเฉพาะ DX Racer เนาะ
ครับผม ครับผม
เป็นน่าจะเป็นเจ้าแรกๆใน
ครับผม
ตลาดเลยแหละ
เจ้าที่ พรีเมียมที่สุดดีที่สุดในต่ลาดด้วยฮะ
ใช
โอเค
อุ้ย
จะบอกว่า ถ้าเกิดใครจะหาซื้อเก้าอี้ลาย
NVIDIA
NVIDIA ตัวนี้นะครับ ก็สามารถ
มีขายไหมครับ
อยากได้ต่อไปนะฮะ
ไม่มีขาย
ไม่มีขายฮะสามารถ อยากได้ฮะเก็บความอยากได้เอาไว้แล้วก็ไปซื้อรุ่นอื่น นะฮะ สามารถติดต่อทางเพจ DX Racer Thailand ได้นะฮะสั่งซื้อได้
เขามีไหมครับลายนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมอันนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษ limited
ครับ เวอร์ชันพิเศษ Limited Edition แจ
เฉพาะกับ N-Fan
กเฉพาะคนที่ ดูแล
เพจ
เพจ
GeForce โดยเฉพาะ
กับบรรดาคนดังที่เราอยากจะฝากไปแจกบลาบลาบลาตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด1ตัวในโลกฮะ
หนึ่งตัวในโลก
ครับเพราะว่าตัวที่เหลือนี่ยังไม่ได้แกะออกมาใช้
แล้วมันก็อยู่ที่ผมด้วยตัวแรกของโลก
ตัวแรกฮะ
สุดยอดเลย
อย่างที่บอกพนักงานไม่มีปัญญาใช้ครับ
พนักงานไม่มีเดี๋ยวยกกลับไปก็ได้ครับยกกลับไปก็ได้เสียงเหน่อแล้วเนี่ย
ทำตาปิดๆเสียงเหนือกลับไปก็ได้
นี่ผมยังนั่งงงๆอยู่เลยเนี่ยคุณรีเซ็ตนี่จะเสร็จอยู่แล้ว
ฮะ
อันนี้ใส่นี่ป่ะฮะ
ใช่ครับแล้วเราจะประกอบ
ทำไม มันถอดนี้ได้เหรอ
นั่นเลยดิผมกำลังงงอยู่ว่ามัน ควรจะมี
แบบ คือแบบนั่งอยู่ก็ถอดปึ๊บ
ล้มเลย นะฮะ จำได้ว่ามี hand cover อีกหนึ่งใบแต่ว่ามันหายไปไหน
อยู่ในนู้นเดี๋ยวผมไปดูก่อน
น่าจะอยู่แถวนี้นะ มีแชทว่าไงบ้าง
ไม่มีฮะ อันนี้ก็ห้
อยู่ข้างนอกนี่แหละฮะ
องผมรกนิดนึง
เป็นครั้งแรกอ๋อนี่เจอละ
อ๋อ
เราเสียบไว้ตรงนี้
โอเค
โอเคครับ
มา
เหมือนประกอบกันดั้มอ่ะเหมือนประกอบกันดั้มครั้งแรกในชีวิต
กันพานะ วิธี นี้ออกก่อนแล้วกันปึ๊บ นี้ต้องใส่อย่างนี้ หรอ นี่ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเรามี
ก็ต้อง มีนู่นครับ
หกเหลี่ยม
มีหกเหลี่ยม เดี๋ยวผมประกอบส่วนที่ยากที่สุดช่วยประกอบส่วนที่ยากที่สุดก่อนแล้วกัน
ได้ ได้เลยครับผม จัดไปครับผม
โอเค นี่คือส่วนที่ยากที่สุดของเราครับ
สุดยอดเขาไว้ตรงนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่ผูกคอหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ยังจะประกอบผิดอีกนะฮะ
อันนี้กำลังขันน็อตด้านฐานของ อันนี้อยู่นะครับขาตั้งอยู่ ก็นะอย่างที่บอกเนาะไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาประกอบเก้าอี้ gaming กับเขาด้วย เพราะปกติก็เล่นเกมก็กินเกรียนไม่ได้
ครับ มืออาชีพอะไรไม่คิดว่า DX Racer จะให้นะฮะ
เน้นอะไร ขำๆใช่ฮะ
เราก็บอกว่า DX Racer ให้ Reset ให้ฮะ
รีเซ็ตให้เลยเนาะ ทำไมถึงชื่อรีเซ็ตอ่ะ
Reset แปลว่าเริ่มต้นใหม่ฮะ
อืม แล้วแหวนนี่มันจะใส่ยังไงนะครับเนี่ย ไว้นี่ก่อนแล้วกัน4ตัว
โอเค
ผมเคยประกอบอะเอาล้อด้านหน้าไปไว้ด้านหลังด้านหลังไว้ด้านหน้า
อันนี้มันน่าจะตรงกันป่ะอันนี้มันน่าจะแบบ
ใช่ไหม
แต่นี้ประกอบแล้วดึงออกไม่ได้นะล้อ
อันนี้มันเป็นวัสดุอะไรครับเนี่ยไอ้ตรงก้านมันโอ้เป็นโลหะเลยนี่เป็น
ทำจากไม้ฮะ
ทำจากไม้
ก็บ้าแล้วฮะเป็น
ไม่ใช่ต้องเป็น
เหล็กเนี่ยนะฮะ
เหล็ก
อันนี้ก็เป็น PC Cat นะเห็นดูหน้าเว็บ ตัวนี้มูลค่าประมาณสัก 12,000 ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
สุดยอด เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ว่าจะเอาไปขายแล้ว พูดเล่นพูดเล่น ไม่ได้ร้อนเงินขนาด
ขายเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวผมจะได้
ซื้อต่อเลยใช่ไหม
<laughs> ซื้อต่อเลย
จ่ายกันสดๆหน้างานเลย
ซะตรงนี้ฮะ
โอเค
ก็อย่างที่บอกนะฮะพนักงานยังไม่มีใช้ครับนะฮะหากพี่ๆ หัวหน้างานผมรับทราบแล้วก็
ไอ้นี่มันจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง ไอ้ที่หมุนๆเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้านะ
ครับ
ใช่ไหมครับ อย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวผมดูรูปให้
โอ้รูปซะ
รู ปครับ นี่ฮะ
โอเค
ตามนี้
อันนี้ด้านหลัง
ใช่ครับอันนี้คือเบาะ
อ่ะโอเค
นั่นแหละ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอเคใช่
โอเค แหวนรอง อย่างนี้
โอเคงั้นก็แยกได้ประมาณ3ส่วนถ้าเกิดสมมุติอยากจะ
ได้ละ
ขโมยเก้าอี้ ADBIG กลับไปบ้าน
โอ้โห ผมว่าไม่ต้องแยกหรอกถ้าจะขโมยยกไปทั้งอันเลยดีกว่า
มันขนลำบากไงขึ้น
น่าจะง่ายกว่า
แท็กซี่
โอเค ผ่านไปแล้ว
งั้นผมจะประกอบส่วนที่ยากที่สุดนี่ก็คือการประกบ แผ่น เกลียนนี่เข้าไป
อ๋อมันจะมีเป็น
นี่ผม
cover ด้วย
ใช่ครับ
โอ้
เพื่อความสวยงาม
สุดยอด
เป็นคัสตอม นี่ถือว่าผมทำงานยากนะเนี่ย
เป็นงานเขาเรียกงานฝีมือ
งานละเอียดงานละเอียด
งานละเอียดนะ
นี่เขาให้ผมประกอบเลยป่ะหรือว่ามันต้องไปประกอบชิ้นส่วนอื่นก่อน
น่าจะใส่ได้เลยนะครับเพราะมันเป็นฐาน นี่กำลังประกอบฐานมันอย่างขมักเขม้น ฐานยากจริงๆปกติที่เราไปซื้อหน้าร้านเขาประกอบให้เลยไหมครับเหมือนอย่างเวลาเราไปโฮมโปรเงี้ย
ครับ
เขาทำให้เราเลยไหม
น่าจะมีนะฮะ
แบบเหมือนไม่ต้องยกกลับไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งประกอบเองเงี้ย
ผมก็เหมือน ADBIG นั่นแหละฮะเก้าอี้แบบนี้ก็
ไม่เคยนะ <laughs> ผมสงสัยไง
<laughs> หากทาง DX Racer ฟังอยู่นะฮะ
มาตอบผมนิดนึง
ที่บ้านยังไม่มีที่บ้านยังไม่มีเหมือนกันฮะ
คืออย่างผมไปออฟฟิศเมทเงี้ย
ครับ
ซื้อเก้าอี้เขาประกอบให้เลยแล้วก็ใส่หลังรถกลับบ้านได้เลย แต่ผมก็เลยสงสัยว่าสมมุติเราไปซื้อปกตินี่ DX Racer ขายที่ไหนบ้างครับพวกเซตอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับมีเซ JIB หรือสั่งหน้าเว็บก็ได้นะผมถ้าผมจำไม่ผิดจะมีหน้าเว็บด้วย
โอเค งานดีมากเก้าอี้ เป็นหนังแน่
อ๋ออันนี้เป็นตัวประกบ อันนี้
ต้องใส่เบาะเข้าไปด้วยเนาะ
ใช่ โอเคตอนนี้เราได้ขาเก้าอี้แล้ว ผลงานระดับพรีเมียม
เรียบร้อย
luxury
สวยหรูดูดีมากๆสีเขียวๆนี่ถ้าผมใช้ green screen นี่มันคงกลืนเลยนะเนี่ยผมต้องเปลี่ยนสี
ใช่ฮะ
green screen ใหม่
คุณต้องเป็น blue screen นะเพราะเสื้อคุณก็สีเขียวแน่นอนฮะ
เป็น blue เป็น red
เดี๋ยวแจ็คเก็ตหมวกถุงเท้า
ใช่ไหม ครบเลย
ย้อมสีผมอีก
เดี๋ยวไปหาเสื้อใหม่ดีกว่าเอ้ยไปหา green screen ใหม่ดีกว่า
ใช่ฮะต้องเป็นสีฟ้า
เป็น red screen blue screen
red จะดีเหรอฮะมันจะหน้ามันจะหายหรือเปล่า
อ๋อ
หน้ามันจะเป็นโทนแดง
โอเคไปลองดูครับ
blue screen มันจะมีปัญหาเรื่องท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยถ่ายกลางแจ้งไม่ได้แต่สีเขียวมันจะ safe กว่า
แต่ถ้ามีโลโก้ NVIDIA เข้าไปนี่ก็นะ
ใช่ครับ
หายหมดเลยจั๊วเลยนะฮะเป็นมนุษย์ล่องหนเลย แก๊กก๊อกแก๊กอยู่นะฮะตอนนี้โอเค
เราใช้คนดังทำงานลำบากด้วยฮะ
โอ้สบายครับ
จริงๆ ประกอบเก้าอี้นี่ก็เหมือนประกอบคอมนะคือดูเผินๆเหมือนมันจะยากแต่จริงๆมันก็
ใช่ มันก็ยาก ไม่ยากไม่ยากก็ทำตาม
เหมือนต่อเลโก้อะ
step มัน
ทำตาม step มันไอตัวขาตั้งนี่ยังไงเนี่ย
ค่ะผมว่ามันน่าจะต้องสวมไปแล้วแหละ แล้วมันจะถอดอย่างนี้ง่ายง่ายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยงงมาก
โอ้ยแต่มันมีระบบคานของมันอยู่ไงมันก็เลยแบบ
อ๋อถ้าแบบเราลุกเราก็ไม่หลุดอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับยกเว้นตูดจะเหนียวมาก
ตูดใหญ่
ตูดต้องเหนียวมากนะแบบติดปุ๊บ
ใช่ไหม
เก้าอี้หนักเท่าไหร่6 โลกว่าๆลอยติดตูดขึ้นมาเลย
นี่ก็ต้องสวมไอ้นี่เข้าไปอ๋อต้องขันอีก
ครั้งนี้
ตักตักเลยใช่ไหมเอกเอกเอกเลยอันนั้นเป็นไก่หรือเปล่า
เอกเอกเอก ครับ เริ่มติดมุกจากผมมาแล้วนะฮะปกติจัดรายการนี่มีสาระตลอดมุกไม่ยิงนะฮะ
ใช่ไหมปกติจะสังเกตเห็นหน้าผมนะ นิ่งๆเนิบๆหน่อย
นิ่งๆเนิบๆหน่อยมาอยู่จัดรายการกับรีเซ็ตทีเดียว
เฮ้ยได้อยู่แล้วเฮฮาไงมี มุกบ้างอะไรบ้างนะเดี๋ยวเขาเบื่อผมเปล่า
เกียนแตกเลยทีเดียว ไอ้นี่งัดยังไงเนี่ยของเขาจะพังไหม
ต้องมันมีนี่ป่ะครับเหมือนรถอะครับข้างๆป่ะ
มีโอเค
โอเค โอ้
งัด
งานค่อนข้างละเอียด
น่าจะต้องประกอบก่อนอุ๊ปส์ โอเค
นี่คือแบบถ้าสั่งทำเองนี่ผมว่าไม่ได้ทรงนี้ซื้อสำเร็จเอาเถอะ เพราะผมว่าเห็นเขามีหลายร้านนะ
ครับ
ที่รับทำ เก้าอี้ อย่างนี้เขามีประกันไหมครับ DX Racer สมมติพังไปผมนั่งแล้ว ตกหักอะไรอย่างนี้
แขนหลุดน่าจะมีครับน่าจะมีครับ
บอก แขน เดี๋ยวติดต่อทาง DX Racer Thailand ด้วยเนาะ
แต่ไม่น่าจะประกันพวกหนังพวกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะประกันพวกอะไหล่
กลไกอย่างนี้เนาะ
พวก
สปริง
เท้าแขนสปริง
ไฮดรอลิก
ใช่ประมาณนั้น
โอเค
ไอตัวไฮดรอลิกนี่ผมยังข้องใจกับมันอยู่
อันนี้ผมเอาไปใส่ไว้ในรถได้ไหมผมไม่อยากนั่งตรงนี้แล้วผมไปนั่งแบบเป็น racing อะไร
<laughs> เปลี่ยนเบาะ
DX Racer ไงเป็น racing มั่งอะไร
เดี๋ยวช่วยตอบอีก4 เดือนเดี๋ยวแจกอีกอันนึง
จัดไปครับจัดไปยังไงผมก็ตอบให้อยู่แล้ว
แหม
ต่อให้ไม่ได้เก้าอี้ผมก็ตอบอยู่แล้ว
อันนี้บอกตรงว่าเป็นเซอร์ไพรส์จริงๆนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ตัวมาก่อนว่าผมต้องมานั่งประกอบเก้าอี้อย่างนี้
<laughs> จริงๆเตรียมจัดรายการจัดห้องจัดให้อยู่นะฮะ
วันนี้ใครถ้าดูรอดูรายการผมอยู่ก็เลทนิดนึงนะครับเพราะผมนั่งประกอบเก้าอี้อยู่
แล้วไอ้คนมาแจกก็ไม่ช่วยด้วยอ่ะครับขัดเลยครับ
โอเคเอครับผม
โอเค
ไม่ใช่นะ ดูกัน โอ้ย ไหนกันเนี่ย
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว
โอเค ตัว เราทำไปก่อนนะ
คนดูตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ52ครับ
โอเคครับเรามาแบบให้ดูกันเฉยๆเนาะเราไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว นี่เก้าอี้ NVIDIA เลยเดี๋ยวฝั่งนี้
เดี๋ยวมีใครอยากเห็นตอนประกอบเสร็จ
ใช่เดี๋ยวได้ดูกันก็หลังจากประกอบเสร็จก็จะใช้ยาวๆไปเลย นั่งเล่นเกมน่าจะมี inner เหมือนบวกนะฮะเหมือนใส่ของนะ
วันก่อนผมไปฟังบรรยายของ Acer มาเขาบอกว่าพวกนักกีฬาเนี่ยเวลาเขาแบบท้อแท้หมดกำลังใจเขาจะไปเปิดดูคลิป
ครับผม คลิปอะไรครับ
คลิปแบบเหมือนคลิปแข่งรับรางวัลอะไรเงี้ย teaser ทัวร์นาเมนต์
ที่แบบได้100 ล้านอะไรอย่างงี้
เขาจะดูแล้วจะฮึกเหิมเฮ้ยเราต้องไปอยู่จุดนั้นให้ได้
สุดยอด
ทางฝั่ง modder มาเลยฮะบอกเนี่ยฮะผมแต่งคอมเวลาเล่นเกมแพ้หัวร้อนไปดูเคสจะได้ฮึกเหิมเหมือนกัน
ครับผม
เก้าอี้อารมณ์เดียวกันเลยฮะแพ้เสร็จ
ดูเก้าอี้
พิงเก้าอี้เก้าอี้เราดีนี่หว่า
ฟินเลย
น้องในที่มันสมกับใช้เก้าอี้แพง
ดูพวก อุปกรณ์DX Racer
มีใครถามอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ
ถามเดี๋ยวค่อยไปตอบครับมี99สาธุด้วยเมื่อกี้
มีคำสาธุด้วยใช่ไหม
สงสัยอยากได้เก้าอี้
เก้าอี้ก็มีแจกนะฮะ
มีแจก
เดี๋ยวจะมีแจกหนึ่งตัวเร็วๆนี้
สุดยอด
ไม่แจกใน ADBIG นะฮะเราจะไปแจกกับคนอื่นครับเพราะ ADBIG ได้ของฟรีไปแล้วครับ
ครับผม จัดไป
รู้สึกน้อยใจไหมฮะ
ก็ไม่ครับก็ไม่รู้จะเอามาทำไม2ตัวเหมือนกัน
แต่บอกจริงๆครับว่าเดี๋ยวจะมีแจก
ครับ
นะครับ
แจก
ติด
ในกลุ่มปะ
ตามกับเพจ ADBIG อีกทีหนึ่งพอเดี๋ยวพอมีแจกเราจะกระซิบบอก ADBIG ว่า
สุดยอด
ส่งลูกเพจไปร่วมกิจกรรมนะ
ผมก็เอาตัวที่ผมนั่งเนี่ยไปแจกแล้วก็เอาตัวใหม่มานั่งแจกไม่ใช่ละ ทายาทอสูร
แต่ แจกกับคนอื่นก็ดีนะ ADBIG จะได้ไปร่วมกิจกรรมได้
โอ้เอาอีกตัวเลยครับ ได้เดี๋ยวผมเอาไปที่สตูใหม่
พูดเหมือนจะได้ง่ายๆนะฮะ
โอเค แน่นหนา
อืม
แข็งแรง ทีนี้ก็เป็นเรื่องของขามันแล้วเนาะ
ครับ
ก็น่าจะไม่ยากอะไร
ผมสงสัยก็ขามันจริงๆนะว่า
ต้องเสียบอย่างนี้จริงหรือ
what อ๋อเออแต่มันอย่างนี้จริงๆครับ
มันอ๋อ
คือมันเป็นระบบคานค้ำ
คานค้ำนี่ ถ้าค้ำมากจะดำหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มุกหรืออะไรวะเนี่ย
อะไรสักอย่าง เนี่ยฮะมันจะแบบปึ๊บ แล้วสุดได้แค่นี้
โอเค ผมจะขันให้มันแน่นๆก่อน นี่คือประกอบเสร็จก็ทิ้งไว้ที่ห้องเลยยกไปไหนไม่ได้แล้วครับ เสียงแน่นมาก
ใช่ฮะ ที่ผมกำลังดูลู่ทางไงที่บอกว่าเอ้ยมันแกะได้กี่ส่วนบ้างอ๋อถ้าเกิดขันตรงนี้มันก็จะขันได้หนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วน
ครับผม
ยังพอเก็บได้อยู่ แต่ตัวเบาะเนี่ยอาจจะต้อง
ต้องยกไปทั้งเบาะเนาะ
ไม่ก็แกะตรงนี้ได้ไงแกะด้านข้างแต่
แต่ผมว่าก็ยกไปง่ายกว่านั่งแกะนี่ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า เพราะว่าตอนประกอบมันง่ายไงพอแกะแล้วจะเริ่มยาก
เขาบอกให้สวมตรงๆเลยครับ
สวมตรงๆเลยโดยที่ไม่ต้องไม่มีกลไกอะไรเนาะแล้วไอ้ตรงนี้มีอะไรหุ้มไหมครับสองข้าง
ใช่ครับ ไม่มีครับ มีไอ้นี่ครับ
อ๋อ โอเค
เรายกก่อนดีกว่า
ปึ๊บ ใส่เข้าไป รูมันอ๋ออยู่ตรงนี้ครับเถิบมาข้างหน้าครับ ยกก่อนครับยกก่อนยกก่อน อีกนิดยกก่อนครับ ยกอีก
ผมว่าต้องมีทีมช่างมาประกอบให้แหละชัวร์
อ่ะ นะ
โอเค
เรียบร้อย นี่คือ เก้าอี้
ประเดิมนั่งคนแรกของโลก
สุดยอด นอนได้ด้วย
โอเคเป็นคนแรกของโลกนะที่ได้นั่งเก้าอี้ NVIDIA
สุดยอดครับผม
ค่อยรู้สึกว่าตัวเองเป็นพนักงานบริษัทหน่อย
ฟินไหมครับ
รู้สึกดีฮะแรกของโลก
แล้วมันปิดยังไงล่ะเนี่ย
นี่น่าจะตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ใช่เหรอ มันเหมือนจะ ข้างในก็ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ ดู
งงๆใช่ไหม
คูเพิลนิดนึง
คู่มือนิดนึง นี่ถ้าผม stream เกมนี่ผมต้องเปลี่ยนเก้าอี้เลยเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนฉากเลยเนี่ยมาดูตอนนี้กลืนแน่นอน
ฝรั่งทำเกินครับโยนทิ้งได้เลย อ๋อมันบอกให้
ครับผม
หน้าตา final มันเป็นอย่างนี้ มันก็ต้องอย่างนี้แหละ
มันก็ต้องอย่างนี้เนาะอ๋อมันคนละฝั่งครับอันนี้มันเกินออกมาเยอะกว่าต้องเอาไปด้านนู้น
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
มันทำมาเฉพาะด้านเลย
โอเค อึ๊บ
ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ฮะได้อยู่ได้อยู่
ต้องได้สิ <laughs> ถ้าไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้องยกไปเปลี่ยนที่ DX Racer Thailand เลยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์กันนิดหนึ่งโอ้ พระเจ้าใน Facebook ตอนนี้150กว่าคนเลยนะฮะ
โอเคฮะ
ที่ นั่งดูผมประกอบคอมอยู่สวัสดีครับเดี๋ยวตอบคำถามนิดนึงของเต็มห้องนะฮะ เราจะไม่เปิดเผย location เพราะว่า
อืม
ถ้าเปิดเผยการ์ดจอที่อยู่ข้างหลังนี่อาจจะหายได้
<laughs> โอเคฮะเรียบร้อยประกอบเสร็จ
ครับ โอ้โห
นี่คือหน้าตาผมหน้าของ
โฉมหน้าของ DX Racer NVIDIA
เวอร์ชัน
Edition นะฮะ
ไม่มีขายนะฮะ
ไม่มีขาย ต่อให้มีเงินแค่ไหนก็ไม่สามารถซื้อได้
ก็
ก็อาจจะซื้อได้
หลังไมค์มาได้หลังไมค์มาได้สักแสนหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยว
จริงๆสักแสนนึงเดี๋ยวยกให้เลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ที่ของหายไม่รู้ไปไหนจริงๆนะฮะ
นะครับ
อ๋อไอตัวหนังนี่เหมือนจะถอดซักได้ด้วย
เป็นซิปคือแบบ
เป็นซิป
สมมุติมันไหนเบื่อ เอาไปสั่งเขาเย็บใหม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะถ้ามันขาดมันอะไรมันซ่อมแซมได้
อ่า โอเคฮะโอเคก็เท่านี้ฮะ
โอเคเดี๋ยวลองนั่งดูนิดนึงดูซิว่ามันจะ เทพแค่ไหน
ทำหน้าสิ
วันนี้ผมจะไม่ไลฟ์แล้วผมจะนอน อ๋อปรับได้แค่นี้เนาะประมาณนี้พิงได้เอนได้ มันจะร่วงไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยนอนได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย คือแบบสมมติ ไลฟ์อยู่แล้วง่วง
ง่วง
รู้ตัวอีกทีนี้ <laughs> นอนยาวถึงเช้าโอเคครับก็อุ้ยเก้าอี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
DX Racer ต้องขอบคุณทาง NVIDIA ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ครับออกไปรับไหว้ <laughs> ออกไปรับไหว้
<laughs> นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ
โอเค ครับส่วนเก้าอี้เก่านี่ใช้ไหมครับ
เก้าอี้ เก่าก็เผื่อว่ามีแขกมาแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้
โอเคฮะ จะขโมยกลับบ้านแล้วนะ
<laughs> โอเคครับผมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวขอตัว
ครับ
ไปเตรียม live streaming ช่วง 3 ทุ่มต่อเนาะ
เอ้ยบอกก่อนนี่วันนี้มีแจกของ
วันนี้มีแจกอะไรเอ่ยการ์ดจอไหนเนี่ยการ์ดจอ
เออ
นี่ ช่วง 3 ทุ่มนะครับทั้งเพื่อนๆทั้งท่านผู้ชมทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับนี่มีแจกตัวนี้
จะได้เด่นๆนะ
GTX 1050 Ti จาก Gigabyte นะครับ Support by NVIDIA นั่นเองนี่เลยใครอยากเป็นเจ้าของนะฮะก็มารอดูได้ 3 ทุ่มเนาะ
ดูดีไหมดูดีไหม
สวยงามนะฮะ ส่วนของด้านหลังเดี๋ยว เอาไปแจกบ้างดีกว่าเยอะแยะเลยเนี่ยมีแต่กล่อง
มีแต่กล่องนะ
สะสมไหมโอเคครับวันนี้
มีใครอยากได้กล่องเปล่ายี่ห้อ DX Racer ไหมครับเดี๋ยว ADBIG จะแจก
มาขนมาได้นะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกัน 3 ทุ่ม